สวัสดีครับมาพบกับช่องพรีวิวเรียวเรียวของผมนะครับ วันนี้เรามาดูซีรีส์ใหม่ก็คือเป็น Oppo นะครับ Reno สิบเอ็ด F ห้า จี นะครับ เราจะแกะกล่องพรีวิวดูด้านในกันเลยว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ สดๆเลย ปั๊บ ข้างในมีอะไรเอ่ยอ่าอันดับแรก เหมือนเดิมก็คือมีเข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือนะครับแล้วก็เป็นเคส เคสใสเหมือนเดิมนะครับผม จะต่างจากตัวอ่า Reno สิบเอ็ด ตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็นเคสใสแต่อันนั้นมันจะเคสตามสี อ่าตัวเครื่องอันนี้ เป็น เอาไว้ก่อน เปิด เปิดเครื่องรอไว้ก่อน ที่เขาเขียนรายละเอียดมาเนี่ยจะเป็นกล้องหลักหกสิบสี่ล้านนะ กล้องหลังมี ultra wide สาม สามสิบสองล้านแล้วก็กล้อง macro สองล้านที่ผมจำได้นะครับ ตัวชาร์จชาร์จหกสิบเจ็ดวัตต์ fast charge นะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับจออ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เป็นเอ่อ AMOLED นะครับผมมีกันน้ำ ไอ พี หกห้า ให้ด้วยนะทุกคน น่าจะสีม่วงสวย ขออนุญาตมาดูก่อนตัวนี้ หัวชาร์จนะเป็นอะแดปเตอร์ ทู ซี ตัวหัวชาร์จก็ เอ่อหกสิบเจ็ดวัตต์ SuperVOOC นะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับอ่า ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ ส่วนนี่เลย ปึ๊บ อืมสีม่วง ลายเกล็ดเหมือนลายเกล็ดหินอ่อนดอกไม้ยังไงไม่รู้ผมก็ตอบไม่ถูก เป็นเป็นกระจกนะสวยด้วย กล้องหลัก แล้วก็กล้องรองมีไฟแฟลช ด้านบนเป็นเสียงตัดไมค์รบกวนด้านล่างลำโพง ไอซีแล้วก็ ไมค์ตัดเสียงรบกวน อ่าเรามาดูเซตเครื่องดู โอ้ลื่นไหล ผมถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นตัว Snap อ่าไม่ใช่ Dimensity ครับผมไม่ใช่ Snap Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะเป็น ตัวเดียวกับรุ่นพี่ทั้ง Reno สิบเอ็ด Reno สิบเอ็ด Pro นะครับ ใครที่ไม่ชอบจอที่มันเป็นจอโค้งอ่ะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Reno สิบเอ็ด F ห้า จี เนี่ย ลื่นไหลนะจอ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ย อ่า เรามาดูสเปคกันนิดนึง อยากรู้ว่าด้านในเขามีอะไรบ้าง กล้องก็เจาะรูสมมาตรเลยนะขอบจอก็บาง เอ่อประมาณคล้ายๆกับตัว วี ยี่สิบเก้า อี ที่ผมเคยจับเลย หรือ ถ้าให้พูดถึงตัว body อ่ะมันบางนะ มันบางมาก แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ย panel จอก็คือจะ อยู่ใต้ขอบนิดนึงเลยอ่ะ แบบขอบปิดเกือบสนิทเลย ก็คือทำมาได้แบบดีมาก แล้วก็สมมาตร เหมาะกับมือ ถ้าเป็นมือคุณผู้หญิงสีม่วงน่าจะเข้ากันนะ ผมมือ โอ้โห ดูไม่ได้ อ่ะ สเปคนะครับ ข้างในความความความจำเครื่องนะครับ สองร้อยห้าสิบหกกิก ส่วนตัวแรม แรมเป็นแปดกิกนะครับผม ขยายแรมสูงสุดได้แปดกิกนะ มีให้เลือกเลยตั้งแต่สี่กิก หกกิก แล้วก็แปดกิก ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ หรือว่าเราจะเลือกปิดตรงนี้ก็ได้เลย แต่สำหรับผม ผมแนะนำให้ปิด เพราะว่าประสิทธิภาพเครื่องมันจะดีกว่า ดีกว่าแรมจำลอง ในความคิดผมนะ อ๋อ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน ผมขออภัยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกว่ากล้อง ultra wide สามสิบสอง ล้านไม่ใช่นะ มันจะเป็นเฉพาะตัว Reno สิบเอ็ด ส่วนตัวนี้จะเป็นกล้อง หกสิบสี่ ล้าน ultra wide แค่ แปด ล้าน แล้วก็มี macro สอง ล้าน เวอร์ชัน Android สิบสี่ นะ อ่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย อ่า เรามาดูกล้อง กล้อง หกสิบสี่ ล้าน จะประมาณนี้ มี มีซูม tele สองนะครับผม ธรรมดา ultra wide แปด ล้านก็มุมมองกว้าง สักรูปหนึ่ง สามระยะ อ่า แล้วก็อีกระยะหนึ่ง สามรูป ดูนะทุกคน อันนี้ระยะคูณสอง ซูมเข้าไปก็ อ๋อ เห็นชัด อ่า อันนี้ปกติ ถ้ายังไม่ได้แตะหน้าจอมันก็จะแบบมืดๆหน่อย อันนี้เลนส์ ultra wide ซึ่งมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบสององศานะ คน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านเป็นอย่างไร นี่จะประมาณนี้เลย เก็บรายละเอียดดีนะ อ่า ส่วนวิดีโอผมอยากรู้มากเลยเขาถ่ายได้ โฟร์ เค ป่ะ อ่า ถ่ายได้ โฟร์ เค นะ แต่ส่วนของ เอช ดี ได้ หกสิบ เฟรมนะครับ ลื่นไหล ตัว Full เอช ดี ก็ลื่นไหลนะ หกสิบ เฟรม โฟร์ เค เอ่อ ปรับไม่ได้นะครับ โฟร์ เค ได้แค่ สามสิบ เฟรมนะ ประมาณนี้ กล้องหน้าก็น่าจะด้วยนะ ผมขออนุญาต อ่า กล้องหน้าน่ะ สามสิบ เฟรม โฟร์ เค อ่า ทุกความละเอียดได้ สามสิบ เฟรมทุกคน ยกเว้นกล้องหลังนะ กล้องหลังจะได้ เอ่อ หกสิบ เฟรม ตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็หก อ่า ตัว หนึ่งพันแปดร้อยสิบ พี ก็คือ Full เอช ดี นั่นเอง โหมดโปร สามารถเราเลือก ไอ เอส โอ อะไรต่างๆนะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสามารถมาใช้ในอันนี้ได้เลย ปรับ ก็จะเหมือนรุ่นพี่อะครับ สามารถปรับได้เลยนะ ปรับ retouch ปรับการตกแต่ง โหมดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน ความละเอียดสูงนะครับ พาโนรามา macro นะครับ slow motion timelapse หรือเป็นวิดีโอมุมมองคู่ก็มีเหมือนเดิม แล้วก็ตัว ระบบสแกนข้อความก็มีอ่า ตัวเนี่ยร้อย ผมว่า body มันบาง <laughs> แล้วก็เงาสวย ถ้า เพื่อนๆไม่ชอบคนที่ผมแนะนำนะ คนที่ไม่ชอบจอโค้ง แล้วได้สเปคเท่า Reno สิบเอ็ด ก็คือคุณไม่ต้องคิดมากเลยว่า จะติดฟิล์มลำบากยังไงยากนะครับ เพราะว่าสเปคก็ได้สเปคแบบเดียวกันมา แถมคุณไม่ต้อง ไม่ได้จอโค้งไม่แบบเราไม่ได้ชอบจอโค้งอ่ะ อันนี้คือเหมาะ เพราะสเปคมันก็เท่ากับตัว สิบเอ็ด เลย ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ส่วนอื่นๆนะคงแตกต่างเรื่องกล้องเรื่องเอ่อฟังก์ชันแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆแนะนำครับผม อันนี้ได้เลย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ครบถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่อง แล้วก็ตัวนี้มันมีสามสีลืมบอกไป จะมีสีม่วง สีอ่าฟ้านะครับ แล้วก็จะมีสีดำเขียวนั่นเอง เขาบอกว่าดำเขียวนะ ผมก็จะออก ดำๆเขียวๆเหลือบๆอ่ะ อ่ะยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้มีอะไรอัปเดตมาใหม่จะแจ้งอีกทีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ